วันนี้ข้าเจ้าจะปากูคนไปผ่อเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปวิดีโอการท่องเที่ยวจังหวัดลำปางและจังหวัดลำพูนเจ้าสารวิกกับคนสารวนมาปะกันนะเจ้ากูซี่ข้าเจ้าน้องหนิงผาบี้ที่แรกที่เราต้องไปถ่ายคือวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารเอาก็เดินเฉิดฉายเข้าไป
ออก คน ตี
feel นางเอกซีรีส์เกาหลีแล้วก็ต้องไปทำท่านั่งไหว้พระสวยๆนะเจ้ากล้องนั่นก็ตั้งใจทำงานขมักเขม้นขนาดเจ้าหลังจากท่านข้าเจ้าก็จะปาทุกคนไปเดินเวียนเทียนเจ้าเสร็จแล้วก็ปากันไปตีกูช่างกูมานะเจ้าช่างกูมานะเจ้าเป็นจ้างมากูซื้อคู่ขวัญของพระนางจามเทวีหลังจากข้าเจ้าสองคนขอพรเรียบร้อยแล้วก็ปากันไปลอดท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ไปตีฆ้องฮื้อดังกังวานขอฮื้อตัวเก่ามีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนดังเสียงฆ้องเสียงระฆังเจ้าก็ไปแหมตีหนึ่งที่ข้าเจ้าชอบขนาดก็คือลำพูนไหมไทยเมื่อก่อนเขาได้หันกรรมวิธีการที่จะเป็นผ้าไหมมาหนึ่งผืนนั่นมันบ่ง่ายเลยนะเจ้าตึงต้องปลูกมอนตึงเลี้ยงไหมตึงมาสาวฝ้ายแหมโอ้ใจบ่ตั้งจะทอได้ผ้าไหมมาหนึ่งผืนใจเวลาเมินหลายเดือนขนาดเจ้าเจ้าก็ได้เห็นความอลังการของพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมไทยเจ้าของศูนย์นั่นเปิ้นก็เป็น
ตา กู และ และ กว่า เจ้า ซึ่ง
เอฟ ซี ข้าเจ้าตวยหลังจากที่เฮาไปบุกป่าฟาดงกันไปหลายตีแล้วเฮาก็ถึงเวลากินข้าวนะเจ้าเฮาก็ไปที่สวนปอเลี้ยงที่นี่นะเจ้าเป็นตึงร้านอาหารเป็นตึงคาเฟ่บรรยากาศดีขนาดถ้าใครมาจังหวัดลำพูนขอฮื้อแวะนะเจ้างั้นสันเล่าขนาดไหนพอหนิงผาบี้ใครหัวเอากว่าจะได้กินข้าวบ่ง่ายนะเจ้าต้องทายเป็นสิบเทคซาวเทคกว่าจะได้กินถ่ายจากสวนปอเลี้ยงมื่นเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไปสวนสุขใจเกษตรอินทรีย์กันต่อเลยเจ้านี่นะเจ้าเพิ่นเน้นวิถีแบบเกษตรพอเพียงนะปลูกโกโก้ทำร้านกาแฟพักโฮมสเตย์เปิ้นก็มีให้บริการส่วนข้าเจ้าสองคนนั่นก็ปากันไปลัดตรงลัดนาลมเปอะลมโคนก็ไปตามหันนะเจ้านี่นะเจ้าเปิ้นเลี้ยงตึงฟาร์มหมูฟาร์มไก่ก็เลี้ยงไส้เดือนเพื่อเอามูลไส้เดือนมาเป็นปุ๋ยหลังจากที่ข้าเจ้าสองคนไปตากแดดตากตำฮ้อนกันมาทั้งวันแล้วถึงเวลาสำคัญของวารีออนเซ็นที่เฮาสองคนนั่นจะได้ลงไปผ่อนคลายในการแจ่น้ำแร่เกิดใหญ่มาก็เพิ่งเคยเป็นครั้งแรกนะเจ้าเป็นการแจ่น้ำแร่ที่มีคนลุมนักที่สุดให้เฮาเป็น
หมื่น ม่วน เต๊อะ ตี การ และ เจ้า และ ก็แล้ว เกิด เปิด
feel เอิกอ้าไข่หัวกันกระจุกันอู้ไปเลยนี่ก็เป็นแหมหนึ่งตีที่เฮาแนะนำว่าอยากให้ทุกคนมานะเจ้าแล้วเฮาก็จะพาทุกคนไปร้านอาหารเก่าแก่ของจังหวัดลำพูนก็คือร้านดาวคะนองนี่เป็นมีเมนูอาหารเหนือนักขนาดเจ้าซื่อๆเลยก็ได้นะเจ้าที่ผ่านมาทั้งหมดข้าเจ้าชอบที่นี่ที่สุดเพราะข้าเจ้าเป็นคนมักกินพอหน้าตาของกินแต่ละอย่างของเปิ้นนะเจ้าบ่ใจแค่หน้าตาดีนะเจ้าล้ำกูยางช่วงเวลาแห่งความสุขแต้ๆหลังจากนั้นเราก็ไปต่อกันที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเจ้าก็เป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าแห่งหนึ่งวัดสำคัญในจังหวัดลำพูนที่ไขมาแล้วก็ต้องมาไหว้ที่นี่นอกจากจะมีรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าแล้วนะเจ้ายังมีถ้ำพญานาคใครมีโชคมีลาภก็มาขอที่ถ้ำนี้ได้เจ้าแล้วเราก็ไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์คุณอินสมที่นี่นะเจ้าเป็นที่รวบรวมงานศิลปะหลายแขนงขนาดบรรยากาศภายในสถานที่ที่นี่ร่มรื่นขนาดเจ้าที่ข้าเจ้าประทับใจขนาดคือที่นี่มีเฮือนไม้เก่าหลายหลังขนาดและที่หันนี่ก็คือรูปจำลองของคุณอินสมกับรถเวสป้าของเปิ้นเปิ้นขับรถกันนี่จากละปูนไปยุโรปเจ้าพอได้มาที่นี่นะเจ้าข้าเจ้ามีความคิดขยักยกกล่องถ่ายมาถ่ายหนังที่นี่ขนาดเพราะเปิ้นมีเฮือนไม้บะเก่างามๆและสภาพดีตึงนั้นเฮือนไม้บะเก่าสภาพดีอย่างอี้เฮาไปซ่อหาที่ไหนแทบจะพอบ่หันแล้วนะเจ้าจากเฮาดื่มกาแฟจากพิพิธภัณฑ์เปิ้นไปเรียบร้อยแล้วเฮาก็ไปต่อที่ศูนย์รวมผ้าฝ้ายบ้านดอนหลวงที่นี่เป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายของชุมชนเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีของบ้านเฮาแต่มีราคาย่อมเยาจับต้องได้ก้าแม่ขายส่วนใหญ่ก็จะมาฮับตีนี่เอาไปขายต่อหรือไปขายออนไลน์นะเจ้าอยากมีสินค้าอยากมีแบรนด์ของตัวเก่าก็มาที่นี่เปิดก็ฮับทำนะเจ้าเสร็จจากพระฝ้ายดอนหลวงเฮาก็ไปอ่างเก็บน้ำแม่ธิ
ตี ที่ บอก กิน เป็น นะ เป็น วัด ไข่ หลัง เป็น ก็ ไข่
ข้าเจ้าเกิดมาเป็นคนละปูนสี่สิบกว่าปีบ่เคยฮู้มาก่อนละปูนจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่งามขนาดนี้ ร้านกาแฟคาเฟ่ร้านอาหารบรรยากาศดีสุดๆนี่เปิ้นมีมุมถ่ายรูปงามๆนักขนาดนะเจ้า
ติด
ถูกใจวัยรุ่นขนาดนะเจ้า ข้าเจ้าก็เลยยอกไป เจ็ดแสน กว่ารูปตากล้องยังบ่ท้อข้าเจ้าก็บ่ถอยแน่นอน
ถ้า